สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาพามาดูนอกบ้านนะคะ ดูซะก่อนว่ามันคืออะไร มันหนาวมากๆ ไม่มีหิมะนะคะ แต่อากาศติดลบ ต้นไม้เป็นสีขาวหมดเลย ไปดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยค่ะ มันเป็น เอ้ย <laughs> เป็นหิมะ เอ้ย เอ้ย <laughs> ดูต้นไม้ใหญ่ เห็นไหมต้นไม้ใหญ่มาก ไม่มีใบแล้วนะคะ ต้นไม้ มีแต่ เอ่อ น้ำแข็งเกาะ อันนี้ขนาดในบ้านนะคะ สวยขนาดนี้ ถ้าอยู่ในป่าจะสวยกว่านี้อีก <laughs> แต่ว่ามันหนาวมาก สักก่อน หนาวมาก มือแข็งหมดแล้ว เนี่ยค่ะ มือ มือสั่นแก๊ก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 เลย เย็นมาก จะเป็นสีขาวหมดเลย บรรยากาศมันก็จะเงียบสงบ อันนี้คือหลังปีใหม่นะคะ นี่เริ่มเมื่อวานละ ก็เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เมื่อวานก็เป็นอย่างนี้แล้ว คือ เอ่อ ต้นไม้เป็นสีขาวแล้ว สวยมาก ถ้ามาดูบรรยากาศจริงๆจะสวยกว่านี้นะคะ ในกล้องมันมองเห็นไม่ค่อยชัด นะ คือน้ำแข็งทั้งนั้น ดู ไปดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยค่ะ น้ำแข็ง เหมือนว่าลมพัด เอ่อ อะไรมา ลมพัด เอ่อ เขาเรียกว่าละอองมาเนี่ยมาเกาะตรงต้นไม้ แล้วเขาก็จะกลายเป็นน้ำแข็งไปเลย สวยแต่ว่าหนาวค่ะ <laughs> หนาวมากๆ ดู ขนาดเล็กนะคะ มันก็จะเป็นแบบน้ำแข็งเป็นแก่งก้านสาขาออกมาแบบนี้เลย ไม่เคยเห็น อินไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะคะ นี่เป็นปีแรกที่ ที่เห็น ปีที่แล้วก็จะเป็น อินก็จะเป็นเห็น ก็จะเห็นหิมะ แต่ปีนี้หิมะไม่ค่อยมี ขนาด วันคริสต์มาสยังไม่มีหิมะเลยค่ะ แดดออกจ้า วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมยังแดดออกแบบจ้าเลย แต่ว่าหนาว แดดออกจ้า แต่ว่า หนาวมาก แต่ พอวันที่หนึ่ง เริ่มปีใหม่มา วันที่หนึ่งมกราอากาศก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีแดด แล้วก็ จุดเยือกแข็งเลยอ่ะ คือ หนาวมาก นะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นสีขาวหมดเลย ต้นไม้จะเป็นสีขาวหมดเลย เนี่ยค่ะ ดู อันนี้คือ รั้วบ้าน รั้วบ้านเป็นน้ำแข็งหมดเลย สวย <laughs> แต่ว่า ต้นไม้แข็งหมด อยู่ในตู้เย็นถังใหญ่ๆอยู่ตอนนี้ <laughs> หนาวมาก มองไม่เห็น หมวกบัง รั้วบ้าน มือเย็นหมดแล้ว มือแข็งหมดแล้ว นะคะ แข็งหมดเลย แข็งหมดเลย ต้นอยู่ติดกับบ้านนะ เนี่ยต้นนี้ มองแทบไม่เห็นก้านเลยค่ะ สวยมากๆ แต่ว่าหนาว